โมบาย
ตัวเขาอาจจะลงมาแล้ว ไม่ใช่ตัวม่วง
ฮัลโหล เอ็มค้าง1 FPS ไฟเล่นไม่ได้
อย่า ทำไมมันไม่โดนเลยอ่ะ
ประตูปิดเกม ที่ตาม
มันมาแล้ว มันเข้า
พี่ลองกลับมาพี่ไม่กลับมา
ระเบิดตกระเบิดตก
Spike down B.
เบรกไม่อยู่
เบรกไม่อยู่ ก็มาว่ะเบรกไม่อยู่
แมชชีนกันเท่ากับ God
โอ้โหไม่โดนอ่ะ
คลาสสิก
ระเบิดอยู่นี่อ้าวระเบิดหาย
ระเบิดโดนนี่เก็บไปแล้ว
เลน่า
อย่าไม่เอา อย่า จะไปอยู่ไหน
จะไปอยู่ที่มัน นี่
นี่คืออินโดโย
ขอเอ็ดมาเลยแมวแมวแมวอีกอันนึงอ่ะ วางกล้องหนึ่งที่จริงวางกล้อง
Here.
ต้องรอมันเปิด
ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าไหมปกติมันไม่เข้า
ไม่ปกติเข้าแต่
I've got your trail.
โอ้แล้วดูดิไม่พูดแล้วเขาจะรู้ได้ไงอ่ะโคตรแย่
ยิงให้ตายยิงให้ตายยิงให้ตายดิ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 
โอ้ไม่เท่เลย
ไม่เท่เลยไม่เหมือนในคลิปเลยไม่เหมือนในคลิปเลย
นี่มันคล้ายๆซันคุงนี่หว่า
เข้าแล้วยิงกำแพงเอากำแพงลงมา
เคโอเจ็บ
เอากำแพงลงมาแล้วก็ยิงเอากำแพงลงมาแล้วก็ยิงแต่ใช่ไหม
พี่เหรอด้านล่างด้านซ้ายอ่ะ
ปิดกำแพงด้านขวาหน่อยได้ไหม
ปิดดิแล้วยิง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ระเบิดเรืองแสง
ระเบิด
ชุบยิวเคยดี เอายิวสูง
เฮ้ยมันมีตัวมาไหมเห็นอะไรเหลืองๆไม่รู้อ่ะ
120อ่ะเพิ่งยิงไป120สวย มันมา
ตัวแตก
เอ้าความหายไอเวน
เฮ้ยโมบาย
มีเห็น
อย่ายิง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 
มัน rotate ไหมอ่ะ rotate
rotate ปะปิดแล้วอ่ะพี่ภูมิดูหลังไว้พี่ภูมิ
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียวอีกตัวเดียว
เข้าสบายเลยเข้าสบาย
30 seconds left.
ดักหลังดักหลังไว้ดักหลัง
คนหนึ่งรออ่ะเผื่อสองคนตายหมด
ดูตรงนี้ไว้ดูตรงนี้ไว้เดี๋ยวจะดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงนั้นไว้
ไม่มันต้องไปเก็บ spike อยู่ดีอ่ะไม่ก็ save
อ่ะ spike อยู่ไหนอ่ะ
spike อยู่ตรงนี้ที่ Cypher ที่ Cypher
น่าจะมีคนดูคนนึงไปดู B นะเดี๋ยวน้องไปดู A ไหมหรือว่ายังไงดี ไม่ทันแล้วไหม
10 seconds left.
เฮ้ยมันอยู่ A เก็บ spike โมบายสวย
งาม
มันก็อยู่แล้วมันอยู่ที่ฝีมือนะน้องๆของแบบเนี้ย
รีเวอร์แวนดอล
ไม่อยู่ที่โอดินโอดินเท่ากับ God
ก็พี่เขาบอกให้ทำคอนเทนต์โอดินเท่ากับ God
ซื้อโอดินแล้วซื้อโอดินซื้อให้พี่บูมซื้อให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นกูจะเอาชนะอย่างเดียว
ให้คุณบูมให้คุณบูม โอดินแบกชัดดูสกอร์
ที่น้องเปิดคลิปอะแล้วมาติดลิขสิทธิ์อะตัดเท่านั้นออกแค่นั้นแหละไอ้ส่วนท่อนเพลงนั้นน้อง
ขี้เกียจตัดจะลงฟูแมท ซื้อให้เขาหน่อยโมบาย
แล้วน้องจะซื้อยังไงอะเขาไม่ขอมาเอา
ขอแล้ว
โอเคโอเค เกือบกดไม่ทันแล้วไง
มีไหม
ท้าไปนะเราน่ะ
ยิงยิง
ยิงทะลุกำแพง
โอ้ timing โคตรไม่ดีอะโผล่มาตอนกระโดดลงไป
ระเบิดตกนะระเบิดตกข้างในนะ ดักไว้ดักไว้หลังเข้านะหลังเข้านะ
รูดไม่โดน
มิดตัวหนึ่ง สวย
ระวัง
ulti Cypher ulti Cypher ulti ทันแรงศัตรูสองตัวนั้น รอมันมาเอา spike
รอเรื่อยๆรอยาว
Cypher ไม่ต้องไปก็ได้นะดักไว้ตรงนั้นอ่ะ
เออดัก
นั่นแหละกลับมา สวยสวย
ขอชาร์จนะ
น้องไม่ต้องไป
Enemy remaining.
จะได้ไปก็ได้อีกตัวน่าจะอยู่ตรงทาง
มาแล้วมาแล้วอ๋อเดินก่อน
เดี๋ยวนะยืนซ้อนกันอีกแล้วครับทุกคนสองคนเนี้ย
Reloading.
แกจำได้ไหมเขาแอบตรงนี้มันไม่มีใครเห็น
ทางซ้ายทางซ้ายมือซ้ายมือ เป็นไง
สวย
โอ้ไอคิว400
เกือบ
โอดินเท่ากับ God เก็บสี่อีกแล้ว
Match point.
พี่จะบอกแล้วโอดินเท่ากับ God มันไม่เล่นโอดินด้วยพวกเราเนาะ
เออนั่นคือ
ถ้ามันแบบเดี๋ยวอยู่ดีมันบอกเออยังไงก็แพ้แล้วโอดินเลยดีกว่า
โอดิน
พี่ตัดคลิปไหมอ่ะถามเฉยๆนะ
ตัดตัดตัดต้องตัดเดี๋ยวแล้วขี้เกียจตัด
ตัดไอ้
รอทีมงานรอทีมงานตัดรอทีมงานตัด ตอนนี้ทีมงานเขาลาพักร้อน
เขาลาทุกวัน ไม่มีทีมงาน
เขาไม่เคย
ตอนแรกมีทีมงาน5คนลงคลิป2คนนอกนั้นก็ไม่ทำอะไรเลย มีไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
กลางเข้า
มันมา mid to B ไหมน่าจะ mid to B นะ เพราะ A ไม่มาเลย
รอกูแน่นอน
เอากลาง
โอ้ เอ้ยทำไมฆ่าไม่ได้
แสกไปก่อน
ทำไมปืนมันดีดแบบนี้อ่ะ เข้าไปรถตรงกลางมี4ตัวเลยอ่ะ
ไม่ได้
แฟดมาเอ้ย skill
ก็กระโดดขึ้นไม่ได้
ไปแล้วกูไปอยู่แล้ว
หาจุดตรงกลาง
อีกแล้วทุกคนวิ่ง
เฮ้ยขอนี่ขอตัวนี้ขออะไรวะ
เย้
Defenders win.
โอดินเท่ากับ God โอดินเท่ากับ God